เห็นอาโอมาตั้งแต่เด็กนะครับผมก็รู้สึกเสียใจ มันใจหายครับเพราะทุกการสูญเสียเรามันต้องรู้สึกเสียใจอยู่แล้วครับผม
ในวันที่เราทราบข่าวเราตกใจไหม
โหแทบช็อกนี่มันก็สูญเสียเนาะเราก็ขอให้อาโอไปสู่สุคตินะครับและยังรักและเคารพอยู่เสมอ
อย่างล่าสุดกับการสูญเสียอาโอ๋ค่ะยังไงบาสเองมีความผูกพันหรืออะไรกับอาโอ๋แค่ไหน
โอ้ ก็จริงๆก็เห็นอาโอมาตั้งแต่เด็กนะครับผมก็รู้สึกเสียใจ มันใจหายครับเพราะทุกการสูญเสียเรามันต้องรู้สึกเสียใจอยู่แล้วครับผม
ในวันที่เราทราบข่าวเราตกใจไหม
โหแทบช็อกมัน คือเราทำงานด้วยแล้วก็มารู้ข่าวอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเรา โหมันล้มไปทั้งตัวเลยอ่ะมันทำงานแทบจะไม่ได้อยู่แล้วแต่เราก็ต้องทำงานให้มันสำเร็จผ่านไป
วันนั้นเรียกว่ามันเป็นวันที่ช็อกหัวใจเรายังไง
โหมัน เป็นอะไรที่ผมคาดไม่ถึงมาก่อน เพราะว่าผมก็ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยครับ
อย่างก่อนหน้านี้คือมันมีลางบอกเหตุมาก่อนไหมสำหรับตัวบาสกับตัวอาโอเนี่ย
ไม่ครับผมไม่ทราบอะไรเลยอ่ะเพราะผมก็เราอยู่กรุงเทพเนาะเราก็ทำงานเราก็ นานๆแบบติดต่อกับแม่แบบไม่ได้ติดต่อกันทุกวันอะไรเงี้ย
คุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
โอ้โห จำไม่ได้เลยครับ
ได้ที่ผ่านมาได้พอทราบไหมคะว่าอาเขาป่วย
ก็พอทราบครับผมแต่ว่าก็ดูไม่น่าจะมีวี่แววที่จะทำแบบนี้
ที่ผ่านมาเขาน่ารักดูแลเรายังไง
โอ้อาโอน่ารักมากๆดูแลผมตั้งแต่แบบเล็กๆแล้วอาโอก็ยังทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นนักแสดงเหมือนอาโอแบบเป็นไอดอลผมตั้งแต่เด็กเนี่ยทำให้เราอยากจะอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นพ่ออีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
ก็ดูแลกันแบบนั้นเลย
เขาแบบว่าได้เหมือนเราเขาได้ขอคำแนะนำในการเข้ามาทำงานในวงการ
โอ้จริงๆอาโอให้คำแนะนำแทบจะทุกอย่างอะ เวลาอยู่ในวงการอย่างเงี้ยครับใช่เขาแนะนำทุกอย่างแล้วเขาก็มาดูผมแบบอยู่บนเวทีตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับมาให้กำลังใจทุกครั้งเวลามีแฟนมีตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ถือว่าเป็นผู้มีบุญคุณของเรา
ใช่ครับ ครับผม
อย่างวันที่ไปกราบอาโอ๋เนี่ยค่ะได้บอกอะไรอา
ได้บอกลาอะไรยังไง
ก็บอกลาครับผม ผมก็รู้สึกเสียใจอะ
อย่างตอนนี้สภาพจิตใจคุณแม่เราเป็นยังไง
พูด คุณแม่ก็โอเคครับผม
เหมือนตัวบาสเองก็ให้กำลังใจคุณแม่ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ครับเราก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายครับผมให้กำลังใจทุกคน
ตอนทราบข่าว
เพราะว่ามันสูญเสียมันทุกคนมันต้องรู้สึกเสียใจกันมากอยู่แล้วครับ
อย่างตัวบาสได้บอกแม่ว่าไงบ้าง
เราก็บอกว่ามาม่าสู้ๆนะเพราะว่าผมโทรหาแม่ปุ๊บแม่ก็ร้องไห้ตลอดเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ที่ผ่านมาถือว่ามันมีแต่เรื่องราวดีๆระหว่างกัน
ใช่ครับเราก็อยู่ด้วยกันดูแลกันแบบน่ารักกันปกติเลยอะแล้ววันนี้มันก็สูญเสียเนาะเราก็ขอให้เอาไปสู่สุคตินะครับและยังรักและเคารพอยู่เสมอครับผม
มันมีสิ่งไหนที่เราแบบว่าจดจำหรือประทับใจในสิ่งที่โอทำให้เราหรือให้คำแนะนำเรายังไง
จริงๆแล้วการที่ได้เจอโอทุกครั้งผมประทับใจทุกครั้งเพราะว่าเขามาดูเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมชื่นใจทุกครั้งเวลาผมกลับมาไอ หลัง backstage ปุ๊บเอาจะเดินมาแล้วก็บอกว่าบาสบาสเก่งมากๆเลยนะครับ สุดยอดมากขอให้พัฒนาแบบนี้แล้วสู้ต่อไปนะบาสเก่งมากๆจริงๆอะไรเงี้ยโอ้โหแล้วเรานึกถึงคำแบบเนี้ยแล้วเราน้ำตาจะไหลทุกครั้งเวลาได้ยินแบบคำแบบนี้
คิดถึงไหมครับ
โอ้คิดถึงมากครับ